หลากขด นี่หลากขดโอ้ยหลากขดเลิกเลยวะ อือ อือพุ่นน่ะ หลากขด ขดเป็นเลขแปดเลย เลขห้าตัวนี้ ขดเป็นเลขห้าเลยวะ อุ้ยเลขห้างามแท้ ขดเป็นเลขห้ายังงามเลยพุ่นพุ่น ขดเป็นเลขห้าเลยวะ คักขดเนี่ย เลขห้าเลย อือยังมากไม่ ต้องวิชาการอะไรหรอก นำลงไป วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายนครับผม หลังจากฝนตก วันที่ ยี่สิบสี่ เมื่อกี้ สองสามมื้อ ก็เลยลงปลูก เริ่มลงปลูกแล้วนะครับ ปลูกได้ ประมาณ เกือบร้อยต้นแล้วล่ะ นะครับ ปลูกง่ายๆเลย บ่ได้ปลูกหยังพิธีพิธันอะไรมากมาย หลังจากเราเตรียมดินไว้ประมาณ เดือนหนึ่งแล้วล่ะนะครับ เอาขี้งัว แกบมาหมัก ใส่หลุมไว้แล้วก็เปิดน้ำใส่ไว้ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วล่ะ นะครับ เพื่อปรับสภาพดิน แล้วมันนี้ก็เลย ฝนตกแล้วก็เลยปลูกเลยนะครับ ปลูกก็ปลูกง่ายๆครับ บ่มีอิหยังมากมาย ระยะห่างก็ประมาณห้าคูณห้านะครับ เออ สิบ่ สิบ่ห้าคูณหกจิบ่ นะครับ เพราะว่ามันดินทราย ปลูกที่ๆกันโลด ต้นใดตายเขาออก ส่วนว่ามันสิรอดมันสิบ่พอดีติ <laughs> เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้มึงเรื่อยๆครับผม ว่ามันยังมันรอด อิหยังจั่งใดนะครับ ระบบน้ำเรียบร้อย แม่เพิ่นปลูกนะครับ เพิ่นก็ตัดหากแก้วหากหยังออก หรือหากคดบ่เขาเอิ้น ตอนนี้ ประมาณ หกโมงกว่าๆ ห้าโมง เกือบห้าโมง น้ำ ห้าเมตร หัวน้ำประมาณร้อยหัว มันก็บ่แห้งปานใดแล้วเนาะ เพราะว่ามัน สิค่ำแล้ว คันเที่ยงๆ แดด จัดๆมันก็สิแห้งกว่านี้อยู่ เอาฝากติดตามนะครับ อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ อิหยังจั่งใด ครับ ข้างๆนี่ก็ปลูกบักอื้อ อือบักโม่ พอได้กิน เสริมไป สปริงเกอร์น้ำ ถือว่าแห้งอยู่ ดินทรายขี้เป็ด
บ่ให้มันขังมันสิตาย
อันนี้ยังต้นยังแม่นบักอื้อบ่
เออ บ่บ่ทันเกิด
บ้านเกิดง่ายแล้ว ปลูกสร้างทางไหนล่ะบักโม่
คุณแม่นมันทันเป็น
อ่ะครับ อี พี สุดท้ายแล้วมั้งนี่นะครับเพราะว่า เสร็จสมบูรณ์แล้วถือว่าสมบูรณ์ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะ มีหยังก็ อ่าที่มันบ่ ดีบ่โอเคเนี่ยก็ค่อยปรับปรุงแก้แก้ไขครับ ไปนำเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับระบบโซลาร์เซลล์ อ่าบอกไว้ก่อนครับว่าอนาคตถ้าเกิดว่าทุเรียนมันใหญ่มันต้องการน้ำหลายๆเนี่ย ก็อาจจะเดินไฟบ้านลงมานะครับสูบน้ำมันยังสิทัน อันนี้คือว่าทุเรียนน้อยอยู่ใส่แบบโซลาร์เซลล์ไปก่อนนะครับเพื่อเป็นการประหยัดต้นทุน ต้นมันใหญ่มันหยังก่อน เอ้า ขุดสระไปฟังมือเช้านี่ สุดลงอีกแล้วดิน หน้าดินทรายครับมีแต่ดินทรายแล้วมันขุดสระแล้วมันพังลงเรื่อยๆ เอ้าในซ้ำใดก็ซ้ำนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยขุดลอกไม้ไปเรื่อยๆนะครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วอ่ะ ให้เบิ่งระบบน้ำแล้วมาเบิ่งต้นทุเรียนบัดนี้ ปลูก นี่สะพานมิตรภาพไทยเฮา เฮ็ดเองกับมือ นะครับ บ่เฮ็ดบ่ได้ครับนะคลองน้ำ เวลาฝนตกมาเนี่ยน้ำโอ้ยังแรงเลย เซาะหมด นะครับ นี่แหละครับน้ำก็ดึงขึ้นมานี่แหละ สอง สองหัวใจ แล้วก็มาแบ่งแยกย่อยออกหัวใจละห้าหัวใจ <laughs> นะครับอันนี้มูซันคิงครับ มูซันคิงต้นเล็กนะครับต้นใหญ่ก็มี ต้นใหญ่สิประมาณสิบต้นนี่แหละนะครับนี่ต้นใหญ่ ส่วน ถัดไปพุ่นก็เป็นหมอนทองนะครับมูซันคิงมีประมาณยี่สิบต้น นะครับ ต้นปลูก มีอย่างสลับกันเยอะแยะมากมาย พุ่นทั้งหมดอื้อ นะครับปลูกไว้พอได้กิน อาจจะซื้อผ้าสแลนมาให้เพิ่นมุง เพิ่นว่าบ่ต้องหรอกนะ อาการมะพร้าวมา กันเราก็ได้ซั่นว่า ก็ หลังจากนี้ก็คือสิถ้าเบิ่งมันเจริญเติบโต อันใดตายก็หามาซ้ำ บ่ได้คิดมาก เบิ่งว่าดินทรายขี้เป็ด สามารถปลูกได้บ่ ก็น่าจะงามอยู่นะครับดินทรายขี้เป็ดก็ได้ มันน่าจะ มีปัญหาหยังเวลามันถูกน้ำมันก็เป็นดำๆแดงๆอยู่ ค่อยใส่ปุ๋ยใส่ขี้งัวหยังตามเอา ดูแลมันดีมันก็ บ่ตายดอก ระบบน้ำได้ หน้าตรงนี้ก็ น้ำบ่ขาดจักเที่ยดอกครับ เป็นหน้าน้ำขัง มีน้ำตลอด ให้ต้นมัน ใหญ่ก่อนจั่งสิเอาต้นยางออกนะครับทุเรียนใหญ่ก่อน ให้มันเป็นร่มเงาก่อน มันอาศัยร่มเงาต้นยางไปก่อน นะครับ แบบบ้านๆ ภูมิปัญญาบ้านๆประหยัดต้นทุน ได้มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่ง เป็นผลดี โอเคมาเบิ่ง ติดตามดูเลยครับผมจะอัปเดตให้เบิ่ง ช่อง YouTube นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม